นาโอยะ อิโนอุเอะเผยความลับพลังหมัด โดยล่าสุดมีการโปรโมทมากขึ้นเรื่อยๆ โดยได้โพสต์ภาพการซ้อมของนาโอยะ อิโนอุเอะมาอย่างต่อเนื่อง แต่ภาพนิ่งที่ทำให้ผู้คนต่างแปลกใจกันมาก ก็คือ ภาพในวันลงนวมกับโคเซ่ ทานากะ อดีตแชมป์โลก 3 รุ่นเพื่อนร่วมชาติ ที่ทางอิโนอุเอะนั้นกำลังเสยหมัดอัปเปอร์คัตซ้ายเข้าใส่นักชกรุ่นน้อง ซึ่งภาพนี้ได้แสดงถึงกล้ามเนื้อแผ่นหลังของเขาที่แน่นฟิตเปรี๊ยะและดูแข็งแกร่งมาก และเห็นรอยกระดูกสันหลังอย่างชัดเจน แทบจะไม่ค่อยได้เห็นกันมากนักในนักมวยโดยส่วนใหญ่ และเมื่อมีการแถลงข่าวการเปิดตัว การถ่ายทอดสดของมวยในรายการนี้ เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายนที่ผ่านมานั้น ก็ได้มีสื่อมวลชนได้ถามขึ้นมาว่า แผ่นหลังและกระดูกสันหลังแบบนี้ของทางนาโอยะนั้น มีผลทำให้พลังหมัดของเขาหนักหน่วงมากขึ้น ที่จะเอาชนะน็อกผู้ท้าชิงได้อย่างต่อเนื่องอีกครั้งหรือไม่ ซึ่งทางโอฮาชิเองนั้นก็ได้ตอบแทนลูกศิษย์ว่า แน่นอน เพราะนักมวยที่จะมีพลังหมัดหนักหน่วงนั้น จะมี2เหตุผลเสริมเพิ่มเติมก็คือ มีกำลังขาและการยืนถ่ายน้ำหนักที่ดี และมีกล้ามเนื้อหลังกระดูกสันหลังที่แข็งแกร่ง ซึ่งประการหลังนี้นักมวยส่วนใหญ่นั้นมักจะไม่ค่อยจะมี สำหรับทางนาโอยะ อิโนอุเอะนั้นก็ได้เปิดเผยว่า ผมจะพยายามทำอย่างเต็มที่ เพื่อให้ได้ผลงานที่ดีที่สุดในวันนั้น ผมตั้งใจมุ่งมั่นที่จะเอาชนะผู้ท้าชิงให้ได้ ในแบบที่เหนือความคาดหมายของใครๆทุกคน ที่พวกเขาจะได้เห็นพละกำลังอันน่าทึ่งของขาและแผ่นหลังของผม บางทีผมอาจจะชนะได้ โดยการชกหมัดเย็บเพียงหมัดเดียวก็ได้ นาโอยะ อิโนอุเอะให้สัมภาษณ์กับสื่อนั่นเอง